สนทนากับพระเจ้า เล่ม1บทที่ 12 หน้า 256 ถึง 270 อะไรคือความปรารถนาของวิญญาณครับ นั่นสิ อะไรล่ะ ไม่ทราบครับ ผมถามพระองค์อยู่นี่ไง ฉันไม่รู้ ฉันถามเธออยู่นี่ไง เราคุยกันอย่างนี้ไปได้ชั่วนิรันดร์เลยนะครับ ใช่ เดี๋ยวนะ ก่อนหน้านี้พระองค์บอกว่า วิญญาณแสวงหาที่จะเป็นพระองค์ งั้นก็ใช่ ถ้างั้น นั่นก็คือความต้องการของวิญญาณ ในความหมายที่กว้างที่สุดนะใช่ แต่การจะเป็นฉันนั้นซับซ้อนมากทีเดียว มันมีหลายมิติ หลากความหมาย หลายแง่มุม ฉันมีคุณสมบัตินับล้าน พันล้าน ล้านล้านเลย เธอเข้าใจไหม ทั้งโลกิยะและโลกุตระ ทั้งเล็กพร่องและใหญ่ยิ่ง ทั้งกลวงเปล่าและศักดิ์สิทธิ์ ดังภูตผีและดุจพระเจ้า เข้าใจไหม ครับครับ ผมเข้าใจ ขึ้นและลง ซ้ายและขวา ที่นี่และที่นั่น ก่อนและหลัง ดีและเลว ถูกต้อง ฉันคืออัลฟาและโอเมกา เป็นจุดสูงสุดและต่ำสุด เป็นเบื้องต้นและเบื้องปลาย นี่ไม่ใช่การพูดให้ดูดี หรือเป็นเพียงแค่แนวคิดเก๋ๆแค่นั้นนะ แต่เป็นการสำแดงสัจจะเลยทีเดียวล่ะ ดังนั้น ในการพยายามเป็นฉัน วิญญาณจึงมีงานยิ่งใหญ่รออยู่ข้างหน้า นั่นคือการเลือกว่าจะเป็นอะไรจากเมนูภาวะจิตอันเหยียดยาวที่มี ซึ่งก็คือสิ่งที่วิญญาณกำลังทำอยู่ขณะนี้ การเลือกภาวะจิต ใช่ จากนั้นก็สร้างสภาวะเงื่อนไขที่เหมาะสมและสมบูรณ์แบบขึ้น เพื่อเอื้อต่อการสร้างประสบการณ์ของภาวะจิตนั้น ดังนั้นจึงเป็นความจริงที่ว่าไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นกับเธอ หรือผ่านทางเธอที่ไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวเธอเอง พระองค์หมายความว่าจิตวิญญาณของผมสร้างประสบการณ์ทุกอย่างของผมขึ้นมา ไม่ใช่แค่สิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ แต่รวมถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับผมด้วยงั้นหรือครับ พูดอย่างนี้ดีกว่าว่า วิญญาณของเธอจะชักนำเธอสู่โอกาสที่เหมาะสมและสมบูรณ์แบบ เพื่อให้เธอมีประสบการณ์ถึงสิ่งที่เธอวางแผนไว้ว่าจะมีประสบการณ์ ส่วนเธอจะมีประสบการณ์อะไรจริงๆ ขึ้นอยู่กับตัวเธอเอง อาจเป็นไปตามที่วางแผนไว้ หรืออาจจะไม่ก็ได้ ขึ้นกับการเลือกของเธอด้วย ทำไมผมถึงเลือกสิ่งที่ผมไม่อยากมีประสบการณ์ล่ะครับ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมเธอทำอย่างนั้นล่ะ พระองค์หมายความว่า บางครั้งวิญญาณก็ปรารถนาอย่างหนึ่ง ขณะที่จิตใจหรือร่างกายก็ปรารถนาอีกอย่าง งั้นหรือครับ แล้วเธอคิดว่าไงล่ะ แต่ร่างกายหรือจิตใจมีอำนาจเหนือวิญญาณได้ยังไงครับ ไม่ใช่ว่าวิญญาณจะต้องได้รับสิ่งที่ต้องการเสมอไปหรือ ในความหมายที่กว้างที่สุดนั้น วิญญาณเธอจะเสาะหาห้วงขณะอันยิ่งใหญ่ที่เธอได้รู้ถึงความปรารถนาของวิญญาณและเข้าไปเป็นหนึ่งเดียวกับมันด้วยความเบิกบาน แต่วิญญาณไม่เคยและจะไม่มีวันบังคับให้ส่วนที่เป็นร่างกายหรือจิตปัจจุบันของเธอต้องทำตามความปรารถนาของมันเด็ดขาด พระบิดาจะไม่บังคับพระบุตรให้เป็นไปตามเจตจำนงของตน เพราะนั่นเป็นการละเมิดธรรมชาติของตัวเอง ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ พระบุตรจะไม่บังคับพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เป็นไปตามเจตจำนงของตน นั่นคือการฝืนธรรมชาติของตัวเอง ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่บังคับวิญญาณเธอให้เป็นไปตามเจตจำนงของตน นั่นไม่ใช่วิสัยของพระวิญญาณ ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ ความเป็นไปไม่ได้จบลงตรงนี้คือ หลายครั้งเหลือเกินที่จิตใจพยายามจะใส่เจตจำนงของตนเข้าไปในกาย และมันก็ทำจริงๆด้วย ส่วนกายก็พยายามจะคุมจิตใจเช่นกัน และก็สำเร็จออกบ่อย แต่ทั้งกายและใจไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพื่อคุมวิญญาณหรอก เพราะวิญญาณไม่ต้องการอะไรเลย ไม่เหมือนกายกับใจที่ถูกพันธนาการด้วยความต้องการ มันจึงปล่อยให้กายและใจทำตามที่ต้องการตลอดเวลา ที่จริงวิญญาณไม่มีทางเลือกอื่น เพราะถ้าจะให้เธอได้สร้างสรรค์และรู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองคือใคร ก็ต้องให้ทำผ่านการเลือกโดยสมัครใจ ไม่ใช่การยอมตามอย่างไร้สำนึก การยอมตามไม่ใช่การสร้างสรรค์ ดังนั้นจึงไม่อาจนำไปสู่ความรอดได้ การยอมตามคือปฏิกิริยาตอบสนอง ขณะที่การสร้างสรรค์คือการเลือกอันบริสุทธิ์ ซึ่งไม่ถูกบงการหรือกำหนดจากใคร การเลือกอันบริสุทธิ์จะนำไปสู่ความรอดได้ ด้วยการสร้างอันบริสุทธิ์ตามมโนคติสูงสุดในปัจจุบันขณะ หน้าที่ของวิญญาณคือการบ่งชี้ความปรารถนาของตน ไม่ใช่การยัดเยียด หน้าที่ของจิตใจคือการเลือกจากทางเลือกที่มี หน้าที่ของร่างกายคือแสดงออกถึงการเลือกนั้น เมื่อใดจิตใจ ร่างกาย และวิญญาณสร้างสรรค์ร่วมกันอย่างกลมกลืนเป็นหนึ่ง พระเจ้าจะบังเกิด นั่นเอง วิญญาณจึงรู้จักตัวเองจากประสบการณ์ของตัวเอง นั่นเอง สวรรค์จึงรื่นเริงยินดี เวลานี้ วิญญาณได้สร้างโอกาสเพื่อเธอจะได้เป็น ได้ทำ และได้มีสิ่งที่จำเป็นต่อการรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเธออีกครั้งแล้ว วิญญาณชักนำเธอสู่ข้อความที่เธอกำลังอ่านนี้อยู่ เช่นที่เคยพาเธอไปพบถ้อยคำแห่งสัจจะและปัญญามาก่อนหน้า คราวนี้เธอจะทำอะไร เธอจะเลือกเป็นอะไร วิญญาณเธอรอคอยและมองดูอย่างสนใจ เช่นที่เป็นมาหลายครั้งคราก่อนหน้านี้ ผมเข้าใจถูกไหมครับว่า พระองค์กำลังพูดว่า สภาวะจิตที่ผมเลือกจะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จทางโลกของผม ผมยังพยายามพูดถึงอาชีพการงานของผมอยู่นะครับ ฉันไม่ได้สนใจเรื่องความสำเร็จทางโลกของเธอหรอกนะ มีแต่เธอเท่านั้นแหละที่สนใจ จริงที่ว่าเมื่อเธอเข้าถึงภาวะจิตบางอย่างในระยะเวลาที่นานพอ เธอจะเลี่ยงความสำเร็จทางโลกได้ยากมาก แต่ถึงตอนนั้น เธอก็จะไม่กังวลเรื่องการเลี้ยงชีพอีกต่อไป ครูรู้ที่แท้คือผู้เลือกจะสร้างชีวิต แทนที่จะยังชีวิต ภาวะจิตบางอย่างจะนำมาซึ่งชีวิตที่แสนอุดม เต็มเปี่ยม บรรเจิด และอิ่มเอม จนเธอไม่สนใจวัตถุหรือความสำเร็จทางโลกอีกเลย ความยอกย้อนของชีวิตก็คือ เมื่อเธอไม่กังวลกับเรื่องวัตถุสิ่งของและความสำเร็จทางโลกแล้ว หนทางกลับเปิดออกให้สิ่งเหล่านั้นหลั่งไหลมาสู่เธอ จำไว้ว่าเธอไม่อาจได้สิ่งที่เธอต้องการ แต่เธอจะมีประสบการณ์ถึงสิ่งที่เธอมี ผมไม่สามารถได้ในสิ่งที่ผมต้องการ งั้นหรือครับ ถูกต้อง พระองค์พูดอย่างนี้มาทีหนึ่งแล้ว ตอนที่เริ่มคุยกัน แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ผมจำได้ว่า พระองค์เคยบอกผมว่า ผมสามารถได้อะไรก็ตามที่ผมอยากได้ อะไรที่เธอคิด อะไรที่เธอเชื่อ สิ่งนั้นจะบังเกิดกับเธอ อะไรพวกนั้นน่ะ สองข้อความนั้นใช่จะไปด้วยกันไม่ได้นะ งั้นเหรอครับ แต่ผมว่ามันไปกันคนละทางเลยนะ เพราะเธอยังขาดความเข้าใจอยู่ ก็ใช่ครับ ผมยอมรับ ผมถึงมาคุยกับพระองค์อยู่ตรงนี้ไง ถ้าอย่างนั้นจะอธิบายให้ฟัง เธอไม่อาจได้สิ่งที่เธอต้องการ การแสดงความต้องการต่อสิ่งใด คือการผลักมันออกไปจากตัวเธอ เหมือนที่ฉันพูดในบทที่หนึ่ง ใช่ครับ พระองค์เคยพูดไปทีนึงแล้ว แต่พระองค์ก็กำลังทำให้ผมงงอย่างรวดเร็ว พยายามทำความเข้าใจให้ได้ละกัน เดี๋ยวฉันจะลงรายละเอียดเพิ่มเติม พยายามตามให้ทันนะ เรากลับไปจุดที่เธอเข้าใจก่อน นั่นคือ ความคิดมีพลังสร้างสรรค์ ตรงนี้เข้าใจนะ เข้าใจครับ คำพูดมีพลังสร้างสรรค์ ยังเข้าใจอยู่นะ ครับ การกระทำมีพลังสร้างสรรค์ ความคิด คำพูด และการกระทำคือการสร้างสรรค์3ระดับ ตามทันไหม ทันครับ ดี ทีนี้เราจะใช้เรื่องความสำเร็จทางโลกเป็นหัวข้อ เพราะเธอพูดและถามถึงอยู่ เยี่ยมครับ ตอนนี้เธอมีความคิดอยู่ว่าฉันต้องการความสำเร็จทางโลกใช่ไหม ใช่ครับ บางครั้ง และบางครั้งเธอก็คิดว่าฉันอยากมีเงินมากกว่านี้ ถูกหรือเปล่า ถูกครับ ถ้าอย่างนั้น เธอจะไม่ได้ความสำเร็จทางโลก และไม่มีทางมีเงินมากขึ้นด้วย ทำไมล่ะครับ เพราะจักรวาลไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะให้สิ่งที่สอดคล้องกับความคิดของเธอปรากฏออกมา ความคิดของเธอคือ ฉันต้องการความสำเร็จทางโลก เธอเข้าใจไหม ว่าพลังแห่งการสร้างสรรค์ ก็เหมือนยักษ์ในตะเกียงวิเศษนั่นล่ะ คำพูดของเธอเป็นเหมือนคำสั่ง เข้าใจไหม ถ้างั้นทำไมผมถึงไม่ประสบความสำเร็จมากกว่าเดิมล่ะครับ ฉันบอกว่าคำพูดของเธอเป็นเหมือนคำสั่ง และตอนนี้คำพูดของเธอก็คือ ฉันต้องการความสำเร็จ และจักรวาลก็บอกว่า ตกลงได้เลยตามนั้น ผมชักไม่แน่ใจว่ายังตามทันอยู่หรือเปล่า ลองคิดแบบนี้ดูนะ คำว่าฉันคือกุญแจสำหรับสตาร์ทเครื่องยนต์แห่งการสร้างสรรค์ คำว่าฉันเป็นนั้นมีพลังที่สุด มันคือแถลงการต่อจักรวาล คือคำสั่ง ทีนี้อะไรก็ตามที่ต่อท้ายคำว่า ฉัน มีแนวโน้มจะสร้างความจริงทางกายภาพขึ้น ดังนั้น ฉันต้องการความสำเร็จจึงทำให้เกิดภาวะที่เธอต้องการความสำเร็จขึ้นมา ฉันต้องการเงิน จึงสร้างภาวะที่เธอต้องการเงิน มันไม่อาจสร้างเป็นอย่างอื่นได้ เพราะความคิดและถ้อยคำมีพลังสร้างสรรค์ การกระทำก็เช่นกัน ถ้าเธอแสดงออกในลักษณะที่สื่อว่าเธอต้องการความสำเร็จและเงินทองด้วยล่ะก็ ทีนี้ความคิด คำพูดและการกระทำของเธอจะสอดคล้องกันหมด ซึ่งก็มั่นใจได้เลยว่าเธอจะได้รับประสบการณ์แห่งความต้องการแน่นอน เข้าใจหรือยัง ครับ โอ้ พระเจ้า กระบวนการเป็นแบบนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ย แน่นอน เธอคือผู้สร้างที่มีอำนาจมากนะ ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้ ถ้าเผื่อเธอมีความคิดหรือพูดอะไรออกมาแค่ครั้งเดียว เช่น อาจจะด้วยความโมโห หรือคับข้องใจ ก็คงไม่ทำให้คำพูดหรือความคิดนั้นกลายเป็นจริงขึ้นมาหรอก เพราะฉะนั้นไม่ต้องวิตกกับไปตายซะ หรือไปลงนรกซะ หรืออะไรที่ไม่ค่อยดีค่อยงาม ที่บางครั้งเธอมักจะคิดหรือพูดออกมา ขอบคุณพระเจ้า ด้วยความยินดี แต่ถ้าเธอคิดหรือพูดอะไรซ้ำๆ ครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ใช่แค่หนึ่งหรือสอง แต่เป็น10 เป็นร้อย เป็นพันครั้ง เธอคิดออกไหม ถึงพลังสร้างสรรค์ที่จะตามมาด้วยนะ ความคิดหรือคำพูดใดๆ ที่แสดงออกมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า สุดท้ายก็จะออกมาจริงๆ นั่นคือมันจะถูกผลักออกมาข้างนอก จะปรากฏสู่โลกภายนอก กลายเป็นความจริงทางกายภาพของเธอ โอ้ ให้ตายสิ นั่นแหละ คือสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยมาก ให้ตายสิ เธอรักความทุกข์ รักนาฏกรรม ก็จนกว่าเธอจะไม่เป็นอย่างนั้นนั่นล่ะ เมื่อเติบโตถึงจุดหนึ่ง เธอจะหยุดรักนาฏกรรมชีวิต หยุดรักนิยายที่เธอใช้ชีวิตกับมันมาตลอด เมื่อนั้นเธอจะตัดสินใจอย่างกระตือรือร้นที่จะเปลี่ยนแปลง เพียงแต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่า หากอยากเปลี่ยนความเป็นจริงของเธอ ก็เพียงแค่หยุดคิดแบบนั้นซะ ในกรณีนี้ แทนที่จะคิดว่าฉันต้องการความสำเร็จ ก็ให้เปลี่ยนเป็นฉันประสบความสำเร็จแทน สำหรับผมมันฟังดูเหมือนการโกหกนะครับ ผมต้องหลอกตัวเองแน่ ถ้าพูดอย่างนั้น จิตใจผมอาจร้องตะโกนว่า พูดบ้าอะไรของแกวะ ถ้าอย่างนั้นให้คิดอะไรก็ได้ที่เธอพอจะยอมรับได้ เช่น ตอนนี้ความสำเร็จกำลังเข้ามาหาฉัน หรือทุกสิ่งทุกอย่างนำไปสู่ความสำเร็จของฉัน ถ้างั้นนี่ก็เป็นอุบายเบื้องหลังการย้ำจิตของพวกนิวเอจนะสิ การย้ำจิตจะไม่มีผลอะไร ถ้าเป็นเพียงข้อความที่บอกถึงสิ่งที่เธอต้องการให้เป็นจริง แต่จะได้ผลต่อเมื่อเป็นข้อความของสิ่งที่เธอรู้อยู่แล้วว่าเป็นจริง การย้ำจิตที่ดีที่สุดคือข้อความแห่งการขอบคุณและชื่นชม ขอบคุณพระเจ้าที่นำความสำเร็จมาสู่ชีวิตฉัน ทีนี้มโนคติหรือความคิดที่เราพูดและแสดงออกมา จะก่อให้เกิดผลลัพธ์แสนวิเศษก็ต่อเมื่อออกมาจากการรู้อย่างแท้จริง ไม่ใช่การพยายามที่จะให้ได้ผลลัพธ์ แต่จากการตระหนักว่า ผลลัพธ์ดังกล่าวได้เกิดขึ้นแล้ว พระเยซูมีความชัดเจนอย่างนี้ ก่อนแสดงปาฏิหาริย์ทุกครั้ง เขาจะขอบคุณฉันล่วงหน้าสำหรับผลที่ส่งมา ไม่มีสักครั้งที่พระเยซูจะไม่รู้สึกขอบคุณ เพราะไม่เคยปรากฏว่าสิ่งที่เขาประกาศจะไม่เป็นจริง ความคิดไม่เคยเข้าไปรบกวนจิตใจของเขาเลย พระเยซูรู้ชัดว่า ตัวเองคือใครและมีความสัมพันธ์กับฉันอย่างไร จนสะท้อนออกมาในทุกความคิด คำพูด และการกระทำของเขา เหมือนที่ความคิด คำพูด การกระทำของเธอ สะท้อนการตระหนักรู้ของตัวเธอ ถ้าตอนนี้มีอะไรที่เธออยากจะมีประสบการณ์ในชีวิต จงอย่าต้องการ แต่ให้เลือกไปเลย เธอเลือกความสำเร็จทางโลกใช่ไหม เลือกมีเงินมากขึ้นใช่ไหม ดีแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็เลือกให้เต็มที่เลย ไม่ใช่ครึ่งครึ่งกลางๆ แต่เมื่อพัฒนามาถึงขั้นหนึ่ง ก็อย่าประหลาดใจไป ถ้าความสำเร็จทางโลกไม่อยู่ในความสนใจของเธออีก หมายความว่าอะไรครับ มีอยู่จุดหนึ่งในการวิวัฒน์ของทุกดวงวิญญาณที่ความสนใจหลักจะไม่อยู่ที่การอยู่รอดของร่างกายอีกต่อไป แต่จะเป็นการเติบโตของวิญญาณแทน ไม่สนใจการบรรลุความสำเร็จทางโลกอีก แต่จะมุ่งสู่การหยั่งรู้ในตัวตน ในแง่หนึ่ง นี่เป็นช่วงอันตรายมาก โดยเฉพาะในตอนเริ่มต้น เพราะวิญญาณที่พำนักอยู่ในกายรู้แล้วว่า ตนเพียงอาศัยอยู่ในกาย แต่ไม่ใช่เป็นตัวร่างกายนั้นจริงๆ ในขั้นนี้ก่อนที่วิญญาณจะบรรลุวุฒิภาวะในเรื่องนี้ บ่อยครั้งจะเกิดอาการไม่ใยดีต่อความเป็นไปของร่างกาย วิญญาณตื่นเต้นที่ในที่สุดตนก็ถูกค้นพบ จิตใจไม่แยแสร่างกายและทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับกาย เพิกเฉยกับทุกสิ่ง ความสัมพันธ์ถูกละเลย ครอบครัวก็ไม่ใส่ใจ การงานเป็นเรื่องรองไป ใบแจ้งหนี้ก็ไม่ยอมจ่าย ข้าวปลาอาหารก็ไม่กินเป็นเวลานาน เป้าและความสนใจทั้งหมดพุ่งไปยังเรื่องจิตวิญญาณและสิ่งที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณเพียงอย่างเดียว นี่อาจนำไปสู่วิกฤตในชีวิตประจำวันของคนคนนั้นได้ แม้จิตใจจะไม่รู้สึกเจ็บปวด หากแต่ล่องลอยอยู่ในปิติสุขก็ตาม คนอื่นๆพูดกันว่า ใจเธอหลุดลอยไปแล้ว ซึ่งในความหมายหนึ่งก็คงจะเป็นอย่างนั้น การค้นพบความจริงว่าชีวิตไม่ใช่เรื่องทางกาย อาจทำให้เกิดความไม่สมดุลในทางอื่นได้ จากที่ตอนแรก เธอทำเหมือนกับว่า ร่างกายคือทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ตอนนี้กลับแสดงออกว่า กายไม่มีความหมายเลยแม้แต่น้อย ซึ่งแน่นอนว่าไม่จริงหรอก ในที่สุด ตัวเธอก็จะจดจำได้ และบางครั้งก็ด้วยความเจ็บปวด เธอคือสิ่งมีชีวิตที่มีสามสภาวะ ประกอบขึ้นจากร่างกาย จิตใจ และวิญญาณ เธอจะเป็นเช่นนี้เสมอ ไม่ใช่เฉพาะเวลาที่อยู่บนโลกเท่านั้นนะ หลายคนตั้งสมมุติฐานว่า เมื่อตายลง ร่างกายและจิตใจจะดับไปด้วย แต่จริงๆ สองสิ่งนี้ไม่ได้หายไปไหน ร่างกายเพียงเปลี่ยนรูป โดยละส่วนที่หนาแน่นที่สุดไป แต่จะคงเปลือกนอกไว้เสมอ จิตใจก็จะตามเธอไปด้วย โดยผสานเข้ากับวิญญาณ และร่างกายเป็นมวลสารพลังงานเดียวที่มีสามมิติหรือสามด้าน หากเธอเลือกจะกลับสู่โอกาสในการมีประสบการณ์ ซึ่งเธอเรียกว่า ชีวิตบนโลกอีกครั้ง วิญญาณเธอจะแบ่งมิติที่แท้จริงของตนออกเป็นสิ่งที่เธอเรียกว่า กาย จิต และวิญญาณอีก ที่จริงแล้ว เธอคือพลังงานเดียวที่มีคุณลักษณะสามอย่างที่ต่างกัน ระหว่างเข้าสู่ร่างใหม่บนโลก กายทิพย์ของเธอจะลดระดับการสั่นสะเทือนของตัวเองลงมา จากที่เร็วจนไม่อาจมองเห็น สู่ระดับที่เกิดเป็นมวลและสสาร สสารที่เกิดขึ้นนี้ คือการสร้างสรรค์จากความคิดบริสุทธิ์ คือผลผลิตของจิตใจ เป็นมิติแห่งจิตใจขั้นสูงของสามส่วนนั้นของเธอ สสารนี้คือการรวมหน่วยพลังงานที่แตกต่างนับร้อย นับพัน นับล้านล้านชนิดเข้าด้วยกัน เป็นหนึ่งมวลขนาดมหึมา โดยการควบคุมของจิตใจ เธอช่างมีจิตเป็นนายจริงๆ เมื่อหน่วยพลังงานเล็กๆเหล่านี้ใช้พลังงานตัวเองจนหมด ร่างกายจะผลัดทิ้ง ส่วนจิตใจก็จะสร้างพลังงานใหม่ขึ้นมาทดแทน ในกระบวนการนี้ จิตใจจะสรรสร้างจากความคิดต่อเนื่องที่เธอมีต่อตัวเองว่า เธอคือใคร พูดง่ายๆก็คือ กายทิพย์ของเธอจะดักจับความคิดและลดระดับการสั่นสะเทือนของหน่วยพลังงานต่างๆลง จนกลายเป็นสสาร เป็นสารตัวใหม่ของตัวเธอ ทุกเซลล์ในร่างกายจะถูกผลัดเปลี่ยนภายในระยะเวลาไม่กี่ปีด้วยวิธีนี้เอง อาจพูดได้ว่า เธอไม่ใช่คนเดิมกับที่เคยเป็นเมื่อหลายปีก่อนจริงๆ หากเธอมีความคิดที่ป่วยไข้หรือไม่สบาย ร่างกายก็จะแปลงความคิดพวกนี้ให้ปรากฏออกมาทางกายภาพ ผู้คนจะเห็นภาวะที่เป็นลบและเจ็บป่วยนี้ แล้วจะพูดว่า เธอเป็นอะไรหรือเปล่า พวกเขาไม่รู้หรอกว่า ตนถามคำถามได้ตรงเผงเลยทีเดียว วิญญาณเฝ้าดูความเป็นไปทั้งหมดนี้ ปีแล้วปีเล่า เดือนแล้วเดือนเล่า วันแล้ววันเล่า ขณะต่อขณะ และถือครองสัจจะเกี่ยวกับตัวเธอไว้เสมอ มันไม่เคยลืมพิมพ์เขียวแรกเริ่ม แผนการดั้งเดิม มโนคติแรก ความคิดแห่งการสร้างสรรค์ งานของมันคือ ย้ำเตือนเธอให้เธอคิดใหม่ เพื่อเธอจะจำได้อีกครั้งว่า เธอคือใคร และเลือกตัวตนที่เธอต้องการจะเป็นต่อไป ด้วยวิธีนี้เองที่วัฏจักรแห่งการสร้างสรรค์และประสบการณ์ การวาดมโนภาพและการเติมเต็มภาพ การรู้และการเติบโตสิ่งที่ไม่รู้จัก จะดำเนินสืบไปทั้งในขณะนี้และตลอดกาล วิว ใช่ แน่แท้ที่สุดละ โอ้ ยังมีอะไรที่ต้องอธิบายมากมายเหลือเกิน แต่ไม่มีทางและไม่มีวันอยู่ในหนังสือเล่มเดียว หรือแม้แต่ในชาติภพเดียว แต่เธอได้เริ่มต้นแล้ว นั่นก็ถือว่าดีแล้วล่ะ ทว่าจงจำสิ่งที่วิลเลียมเชคสเปียร์ครูผู้ยิ่งใหญ่ของเธอได้บอกไว้ว่า โฮเรโช ยังมีอีกหลายสิ่งในสวงสวรรค์และพื้นพิภพที่เกินกว่าปรัชญาของเจ้าจะเฝ้าฝันถึง